แต่เป็น100กับ1วัน
ครับ
นะจะได้นายกหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าการเดินเกมทางการเมืองของแต่ละฝากแต่ละฝั่งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าใช้วิชา จะเรียกอะไร ทุกงัดทุกดอก
ใช่ครับ
นะทุกดอกทุกอะไรนะครับ
ทั้งใต้ดินบนดินนะครับ
แต่สุดท้ายนะครับท่านประธานรัฐสภาคุณวันมูหะมัดนอมะทานะฮะ
ครับ
ได้เรียกประชุมวิป3ฝ่าย
ครับ
เรียกว่า3ฝ่ายได้ไหม
ได้ครับ
วุฒิสภาฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน
ครับ
นะฮะเขาเรียก3ฝ่ายเนี่ยเมื่อวันศุกร์
ใช่ครับ
แล้วก็ เมื่อวันศุกร์จริงๆเนี่ยกำหนดตั้งแต่วันก่อนนู้นวันพุธแล้วหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมตินะครับไม่รับคำร้องเนี่ยท่านประธานวันมูหะมัดนอมะทาบอกว่าจะเชิญสมาชิกรัฐสภามาประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่
ครับ ครับ
22 สิงหาคมนี้
ครับ
ส่วนจะได้นายกหรือไม่
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
เราไปฟังเสียงของท่านประธานวันมูหะมัดนอมะทากันดีกว่าครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นใช้เวลาไม่เกิน5ชั่วโมงสว2ชั่วโมง แล้วทางฝ่ายสสก็ไม่เกิน3ชั่วโมง แล้วก็ <coughs> จะได้ลงมติกันไม่เกินบ่าย3โมงครับ5โมงครึ่งก็คงจะ เสร็จสิ้นของการลงมติอันนี้เป็นข้อตกลง ร่วมกัน เรื่องของผู้ที่ถูกเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น จะต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ ในวันที่เสนอชื่อหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ในที่ประชุม ได้รับแจ้งจาก ประธานนะฮะ ฝ่ายกฎหมายของสภานะครับ ก็ได้นำเสนอว่าเนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ให้ผู้ที่ถูกเสนอชื่อ ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์
มีอยู่2ประเด็นนะ
ครับ
ที่ท่านประธานบอกนี่ครับคือวันที่ 22 เนี่ยโหวต
ครับ
แล้วก็มีไทม์ไลน์ขึ้นมาว่า
ครับ
เปิดประชุมรัฐสภาเนี่ยตอน 10 นาฬิกา
ใช่ครับ
ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายกไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
จะ แล้วก็กรอบเวลาอภิปรายของผู้ถูกเสนอชื่อแล้วจะลงมติไม่เกินตอน 15 นาฬิกาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
น่าจะเสร็จสิ้นในการลงมติมันจะเป็นอย่างนี้ไหมพี่ก๊อฟ
ผมว่าลำบากนะครับ
ฮะ
เพราะว่าพรรคก้าวไกลเห็นว่าเขาจะเสนอญัตติ
ใช่
ซ้อนขึ้นมาอีกนะฮะ
ญัตติเขาค้างอยู่
ครับ
ญัตติปากเป่าของคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็จากประชุมครั้งก่อนที่
จากประชุมครั้งที่แล้วนะครับ ครับ
จะโหวต คุณพิธารอบ2หรือไม่นะปรากฏว่าไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ทีนี้ก็ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยก็คุณรังสิมันต์โรมค่อนข้างยืนยันแล้วนะ
ครับ
ว่าจะเสนอญัตตินี้ต่อ
ใช่ครับ
นะและพรรคก้าวไกลก็จะเสนอต่อมันคงไม่เริ่มต้นสวยงามในการอภิปราย
ใช่ครับ
ก็จะต้องมีการอภิปรายดังนี้นะครับ
ที่บอกว่าแบ่งสว2ชั่วโมงสส 3ชั่วโมงเนี่ยนะฮะอาจจะต้องมาเถียงกันเรื่องที่ว่าญัตติค้างอยู่เนี่ย
ครับ ใช่ ญัตติค้างอยู่
นะครับ
จะทำยังไงโหวตก่อนไหม
ครับ
หรือยังไงหรือขออภิปรายต่อเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยไม่ได้เหตุผลเรื่องที่แบบว่า
ครับ
ไอ้การไอ้ข้อยื่นของสมาชิกพรรคหรือคนต่างๆเนี่ยไม่ชอบแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าผู้ร้องไม่ใช่ผู้เสียหาย
ครับ อืม
นะ
ใช่ครับ
สรุปขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าอ้าวก็ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ชี้นี่
อา
ก็เลยยื่นได้เดี๋ยวมาชำแหละกับปฏิญาก้าวไกลที่เล่นเกมยื้อนี้
ครับ ครับ
ในช่วงเบรกท้ายนะครับแต่ว่าในการโหวตวันที่ 22 เนี่ยพรรคเพื่อไทยออกมาเป็นกระบวนเลยนะ
ครับ
โดยเฉพาะเลขาธิการพรรคมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครั้งเดียวผ่าน
ครับ
นะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าเพราะวันนี้เสียงสสเกินกว่ากึ่งหนึ่งแล้วนะครับและเสียงจากสวเท่าที่ประเมินก็เกินกึ่งหนึ่งท่าทีสวก็ยินดีสนับสนุนแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยฮะ
ครับ ตอนนี้เนี่ย มี314เสียงพรรครัฐบาลนะแปลว่าต้องรวม2ลุงถูกไหม
ครับ ใช่ครับ รวมสองลุงเรียบร้อยแล้ว
ถ้าลุงเดียวเนี่ยถ้าไม่รวมพลังประชารัฐมัน 274ถ้ารวมพลังประชารัฐเข้าไปด้วยถึงจะได้314แต่เราไปรวบรวมนะครับพี่ก๊อฟตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไม่น่าจะ14พรรคน่าจะไม่น่า11พรรคน่าจะ 14 พรรค
ครับ ครับ น่าจะไป 14 พรรค 317เสียงนะครับ
นะครับ 317เสียงมีพรรคไหนบ้างครับ
ครับเนี่ยนะฮะก็เป็นเพื่อไทยภูมิใจไทยนี่ที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับพลังประชารัฐที่เข้าแล้วนะครับรวมไทยสร้างชาติ
ครับ พลังประชารัฐยังไม่เป็นทางการนะแต่ว่าเขาบอกว่าจะโหวตให้แหละ
ครับ ใช่ครับแล้วก็รวมไทยสร้างชาติได้แถลงด้วยกันแล้ว
ครับ พลังทางการแล้ว
แล้วก็ชาติไทยพัฒนานะครับประชาชาตินะครับเพื่อไทยรวมพลังนะครับแล้วก็ชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่นะท้องที่ไทยนะครับพรรคประชาธิปไตยใหม่ครูไทยเพื่อประชาชนแล้วก็พรรคพลังฮะ
เนี่ยมาแล้ววันก่อนก็เห็นพรรคเล็กพรรคน้อยมานะ
ใช่ครับ
คือนอกจากรวบรวมได้314ก็ยังมีพรรคเล็กเนี่ยเข้าร่วมอีก3นะเป็น
ครับ ครับ
317 แต่ที่เหตุที่
ครับ
พี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยไม่นับ3 นั้นเนี่ยเพราะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนับ314 ไม่นับ3พรรคเพราะกลัว3พรรคเนี่ยถูกเคล
ครับ ครับ ใช่ครับ
มจากพรรคที่มาร่วมเนี่ยว่าเอ้ยของฉันไม่ใช่70นะของฉัน 76นะของฉันไม่ใช่40นะเป็น43นะ
อ่าอ่า อ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นจะเอาโควต้ารัฐมนตรีเพิ่ม
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปต่อรองเก้าอี้ดีๆนะครับทีนี้ต้องไปสำรวจนะว่าณบัดนี้ที่ยังไม่มีการแถลงเป็นทางการ11พรรคหรือ 14พรรคเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคใหญ่ๆเนี่ยใครจะโหวตให้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ
เพื่อไทยแน่นอนต้องโหวตอยู่แล้วภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็ยังติดคังขาอยู่เรื่องแบ่งตำแหน่งอะไร
ใช่ครับ
นะพลังประชารัฐเนี่ยยังไม่ประกาศเป็นมติพรรค
ใช่ครับ
นะแต่ว่า โดยคุณไผ่ลิกคนเดียวที่ประกาศบอกโหวตไม่มีเงื่อนไข
ไผ่ลิก ครับ วันก่อนที่นัด ประชุมก็เลื่อนออกไปนะครับ
เลื่อนออกไปแล้วก็ได้ข่าวว่าลุงแถวป่ารอยต่อที่บอกว่าเฮ้ยมันต้องคุยกัน
ครับ
ไม่ใช่ไปโหวตให้ก่อน
อ่า
นะ ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาตินี่ชัดเจนแล้วใช่ไหม
ชัดเจนแล้วครับ
พรรคไทย
ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาก็ชัดเจนแล้วนะครับก็ไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยพรรคลุงที่ผนึกกันแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อ17สิงหา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ยังไงนะครับ
ก็คือคณะเจรจาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปพูดคุยกับแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติเรียบร้อยนะฮะแล้วก็บอกว่าอาจจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลและโหวตนายกนะของพรรคเพื่อไทยไปคุยกันที่
ครับ ครับ
SC Park นะครับหลังจากนี้นะฮะทางเพื่อไทยก็เตรียมแถลงร่วมกับทุกพรรคที่ร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนโหวตนายก 22 สิงหา
SC Park นี่ถิ่นใคร
ถิ่นของเพื่อไทย
ถิ่นของเพื่อไทยโรงแรมในตระกูลชินวัตรนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่น่าสังเกตว่าการไปคุยกันคุยลับๆแต่แถลงเนี่ยก็ไม่มีการจับมือแถลงนะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีการจับมือแถลงเป็นการแถลงของพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเดียวคุณอัครเดชใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งวงพิทักษ์โรจน์เหรอ
ครับ
ซึ่งเป็นโฆษกพรรคแถลงนะสุดท้ายก็
ครับ
บอกว่า1ยังไม่มีการต่อรองตำแหน่ง
ครับ
สนับสนุนเพื่อไทยเพราะเพื่อไทยไม่มีเงื่อนไขคือเงื่อนไม่เอาก้าวไกลและไม่มีเงื่อนไขแก้ไขมาตรา 112 นะครับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้โพสต์
ครับ 112 ครับ
Facebook ใช่ไหม
ครับผม
คุณพีรพันธ์โพสต์ Facebook ว่าไงครับ
บอกว่าทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าถึงเวลาที่บ้านเมืองควรจะมีความสามัคคีปรองดองฮะและก็ร่วมกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุขการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ครับ
ซึ่งพูดคุยในหลักการทำงานเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันในรายละเอียดอื่นๆนะฮะแล้วก็บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยไม่มีข้อต่อรองฮะ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่มีข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น
จริงเปล่า
ขอเพียงร่วมทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนอย่างแท้จริงเท่านั้นนะ
อันเนี้ยสิ่งที่นักการเมืองพูดแบบนี้ผมไม่เชื่อ
ครับครับ
ไม่มีข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงานไม่ต้องเอานะ ตำแหน่งรัฐมนตรีดีไม่เอานะ
แต่มีข่าวมาแล้วว่าได้4เก้าอี้ <laughs> ครับ
อะไรอย่างนี้ ไม่มีข้อต่อรองยากยังไงพูดแบบว่าเฮ้ย เห็นประชาชนเนี่ยกินหญ้าเหรอ
จริงๆในพรรคตะลุมบอลกันแล้วตะลุมบอลกันแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวมาตามดูนะมันถึงยากยังไงนะครับ
ครับ ครับ
ฝันคุณเศรษฐาจะเป็นจริงไหมสำหรับตำแหน่งนายกคนใหม่
ครับ
คนที่30เนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องไปดูนะครับว่าฝันจะเป็นจริงได้ต้องได้374เสียง
ครับ
ในการโหวตวันที่22นะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามี317เนี่ยนะต้องมีอีกเท่าไหร่ต้องมีอีก57เสียง
ใช่ครับ
57เสียงถูกไหมครับถึงจะได้แน่นะครับถ้า317นี่ต้องหาสวอีก57เสียงเพราะว่าก้าวไกลไม่โหวตให้อยู่แล้ว
ครับครับ ใช่ครับ
นะครับสวก็ยังตั้งแง่กับคุณเศรษฐาอยู่นะ
ครับ
สวบอกขอตรวจสอบก่อนคุณเสรี
คุณเสรีสุวรรณภานนท์ฮะสวนะครับตอนนี้ก็ตัวตึงคนหนึ่งแก
ครับ
ไปตั้งกรรมาธิการฮะพิจารณาคำร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมคุณเศรษฐาทวีสินฮะสมัยบริหารแสนสิริว่ามีพฤติกรรมเลี่ยงภาษีนะฮะการซื้อขายที่ดินย่านสารสินหรือไม่นะฮะ
ครับ อันนี้เป็นผลพวงจากที่คุณ
คุณชูวิทย์
ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แถลงตั้งแต่
แถลงนะครับ
EP แรกนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มา EP 2 และวันจันทร์เห็นบอก EP 3 จะเกิดนะครับ
ครับ ครับ
คุณชูวิทย์ไปยื่นด้วยป่ะ ที่สภายังนะแต่รับลูกไว้ก่อนเลย
ยังครับยังครับ ครับแต่ไปยื่นกลต.ไปยื่นบิ๊กโจ๊กนะครับไม่ได้ยื่นสภา
นะครับ แต่ไม่ได้ยื่นสภานะแต่วุฒิสภารับเลย
ใช่ครับ
นะครับ ขณะที่คุณจเด็จอินสว่างก็พูดประเด็นเดียวกันนะ
ครับบอกว่าเสียงสวยังไม่นิ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่มีคำตอบในใจแล้วดูแนวโน้มแล้วเชื่อว่าชื่อนายเศรษฐาคงผ่านยากครับ
ผ่านยาก
เพราะสวยังติดใจประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ในทางธุรกิจฮะโดยอ้างถึงที่คุณชูวิทย์แถลงมาแฉนะครับ
ครับ ครับ ขณะที่คุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะตัวตึงจริงๆ
ครับ <laughs> บอกว่า
ใครก็ได้ใครก็ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลุง
ครับ <laughs> ใช่ครับบอกว่าขณะนี้วันโหวตนายกยังไม่ชัดจะเป็นวันใดไม่แน่จะเป็นวันที่22หรือไม่
แน่แล้วแน่แล้ว
แต่สิ่งที่ชัดคือสวจะหนุนคุณเศรษฐาเป็นนายกไม่ได้มีมากถึง 90% แน่นอน
แน่แล้วเขาโหวต22 แล้วนะแต่ว่า
นะ ครับผม
อันเนี้ยคือทำอะไรก็อย่าไปอย่างนี้นะ
ครับ
อย่าไปเคาะเคอะอะไรนะ
ครับ
ขอให้เป็นเรื่องข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับถ้าคุณค้านคุณเศรษฐาโดยข้อเท็จจริงว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมีความไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์
ครับ
ก็ให้บอกมานะแต่ว่าไม่ใช่ค้านไปเคาะไป
ใช่ครับ ครับ
ไม่เอาอย่าทำตัวอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ขณะที่สวคนหนึ่งประกาศหนุนนะฮะ
ฮะ
คุณวันชัยสอนสิริ
อันนี้พูดตั้งแต่แรกเลยนะครับบอกว่าเท่าที่ดูเมื่อไม่มีมาตรา112ไม่มีก้าวไกลรวมเสียงส่วนใหญ่ได้สวทุกคนเท่าที่ฟังจากทุกกลุ่มฮะ
ครับ ครับ
บอกว่าอยากจะโหวตให้กับพรรคที่เป็นแกนนำรวมเสียงข้างมากได้ครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าการโหวตรอบนี้จะผ่านไม่มีปัญหาใด
ขณะที่คุณเศรษฐาเนี่ยเรามาดูที่บอกว่าอุปสรรคและก็ที่จะถูกถล่มเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3ประเด็นนะที่ทำให้
นะครับ ครับ ครับ
คุณเศรษฐาอาจจะไม่ไปถึงดวงดาวนะครับประเด็นคุณชูวิทย์ถล่ม
ใช่ครับ ฮะทั้ง
เรื่องซื้อที่
เลี่ยงภาษี
เลี่ยงภาษี
นะครับใช้โนมินี
และมีเงินทอน
แล้วก็โนมินีนี่บอกจะเปิดโนมินีใหม่วันจันทร์ด้วยนะฮะก็คือพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
วันจันทร์พรุ่งนี้เนี่ยเห็นคุณชูวิทย์นัดแล้วบ่ายโมง
ใช่ครับ
นะบ่ายโมงที่เดิม
ครับ
นะครับขณะที่ประเด็นที่สองที่อาจจะทำให้คุณเศรษฐาไม่ถึงฝั่งฝันคือในเพื่อไทยเอง
ครับขาลอย
ใน ขาลอยเพราะว่าเพื่อไทย
ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับสส
เพราะว่า คุณเศรษฐาโดนขนาดนี้เนี่ยยังไม่มีสมาชิกสสของเพื่อไทยออกมาปกป้องหรือช่วยโต้คุณชูวิทย์เลยหรือกลัวคุณชูวิทย์เลย
ครับ ครับ มีแต่เสด็จพี่ฮะ
เสด็จพี่เป็นสสป่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ได้เป็นนะ
ฮะ
ก็เครดิตก็ มันสู้สสไม่ได้พูดตรงๆมรสุมที่ถูกขุดคุยคลิปเคลิบต่างๆว่อนเลย
ใช่ครับ เรื่อง112นะฮะเรื่องการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณเศรษฐาเป็นคนหนึ่งที่บอกไม่เอาลุง
นะครับ ไม่เอาลุงใช่ครับ
วันนี้มาทั้งสองลุงเลยทำไง
ครับ
อุปสรรคสำคัญคือคุณชูวิทย์
ครับ
คุณชูวิทย์เปิดแล้วก็ไปต้องบอกว่าเรื่องที่ดินเรื่องนอมินีนะ
ครับ
เปิดใหม่นะอันนี้ EP 2ที่เปิดแถลงเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องนี้
เป็นการซื้อขายที่ดินย่านทองหล่อ
อันนี้ไปยื่น
ครับ
กับรองผบ.ตร.ด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอก
ครับ ครับ
สุรเชษฐ์หักพานนะ
ครับ
ไปยื่นเมื่อ15 สิงก่อนหลังนะ
ครับ
ที่จะบอกว่าไปยื่นเพื่อให้สอบเรื่องนี้
ใช่ครับก็คือบอกว่ามีการตั้งบนนอมินีถือหุ้นและยื่นขอกู้เงินนะฮะกับบริษัทลูกของแสนสิริ1,000
ฮะ
ล้านบาทนำมาจ่ายให้เจ้าของที่ดินเดิม
ครับ
35 ล้านแล้วก็บอกว่าส่วนที่เหลือน่ะหายไปไหน ก็ตั้งคำถามเรื่องเงิน
อันเนี้ย ที่บอกว่าเงินออกหายไปไหน
ทอนต่างๆ ครับ
แล้วก็ไปยื่นกับก.ล.ต.คุณชูวิทย์ไปยื่นว่าไงนำหลักฐานไปร้อง
ครับบอกว่าให้ตรวจสอบแสนสิริเนี่ย
ครับ
และบริษัทในเครือกรณีมีพฤติการซื้อขายที่ดินผ่านนอมินี
ครับ
รวมทั้งให้กู้ของบริษัทลูกนะ 1,000 ล้านบาทนะครับที่บอกว่ามีเงินทอนเนี่ยนะครับ
ครับแล้วก็นั่นแหละที่ไปฟ้องไปร้องคุณ
ครับ
พลรองผบ.ตร.
ครับบิ๊กโจ๊กนะครับ
นะบิ๊กโจ๊กด้วยนะอันนี้ร้อง17นะ
ทั้งเรื่องจัดตั้งนอมินีและก็เรื่องฟอกเงิน
ครับ คือเปิด EP 2 วันที่
นะครับ ครับ
15ไปร้องกรต. 16 แล้วร้องบิ๊กโจ๊ก17คือทำมีอีเวนต์ทุกวันเลย
ครับ ใช่ครับ
ถล่มคุณเศรษฐาทีนี้คุณชูวิทย์ยังขอจะฟ้องคุณเศรษฐาฟ้องกลับเรียก 90,000 บาท
ครับ
คุณเศรษฐาฟ้องเรียก 500 ล้าน
ใช่ครับ 500 ล้าน
แต่คุณชูวิทย์
อันนี้ฟ้องกลับ 90,000 เท่านั้นเอง
90,000 มันจะคุ้มค่าทนายไหมคุณชูวิทย์
ครับ ครับ
คุ้มไหมไม่คุ้มแต่ฟ้องเอาความสะใจแล้ว
ไม่ <laughs> คุ้มอยู่แล้วครับ ครับเป็นข้อหา เรื่องหมิ่นประมาทที่มาฟ้องแกนะครับที่มากล่าวหาแกนะครับ
แจ้งเท็จ เรื่องแจ้งเท็จนะฮะ
ครับ
ก็ว่ากันไปแต่คุณเศรษฐาก็ออกมาตอบโต้นะวันศุกร์ที่ผ่านมาออกคลิปเลย
ครับ ออกคลิปเลยครับ
นะตอบโต้เรื่องของการซื้อที่ดินเนี่ยบอกว่าซื้อในราคาที่สุจริตถูกต้องและราคาแพงนะไม่ใช่ซื้อถูกไม่ได้ตางว่าซื้อตรงไปตรงมา
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีความบริสุทธิ์นะครับคือไปดูสองคนนี้ตอบโต้กันดีกว่านะครับคุณ
ครับ
เศรษฐากับคุณชูวิทย์ที่จะเปิดใหม่ในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ผมยืนยันครับว่าตลอด30 กว่าปีที่ผมอยู่แสนสิริมาได้ยึดมั่นทำตามกฎหมายทุกอย่างทุกประการ ไม่ว่าเป็นที่ดินสารสินหรือที่ดินที่ของโครงการคุณใบยู ที่ซอยทองหล่อเนี่ย ผมยืนยันนะครับว่าแสนสิริเป็นผู้ซื้อ นะครับ ทั้งหมดนี้เราทำงานถูกต้อง ไม่มีเงินทอน นะครับย้ำไม่มีเงินทอนให้กับใครทั้งสิ้น ไม่มีการให้กู้ยืมนะครับการทำสัญญาค้ำประกันก็เพื่อเป็นบังคับผู้ขายให้ทำตามสัญญาที่มีไว้ป้องกันความเสี่ยงให้กับบริษัท นะครับบริษัทแสนสิริไม่มีนอมินีในการมารับซื้อที่ นะครับไม่มีเงินทอนเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่มีส่วนร่วมกับผู้ขายในการบริหารจัดการเรื่องภาษี ในการขายที่ดินเป็นหน้าที่ของผู้ขายทั้งหมด
คุณเศรษฐาเอาตัวรอดวันอังคารซะก่อน เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยจะหนักมาก และคุณอย่าหาคนมาคุยกับผมอีกนะ คุณอย่าหาคนมาคุยกับผมอีกเพราะทุกครั้งที่ผมก่อนที่ผมจะแฉเนี่ย คุณมักจะให้คนมาคุยกับผมก่อน ทำไมคุณให้คนมาคุย ฮะ ผมถามหน่อยว่าทำไมคุณต้องให้คนมาคุยกับผมก็ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
คุณชูวิทย์ยอมรับว่าคุณทักษิณเหรอครับเป็นคนบอกให้หยุดแฉเรื่องคุณเศรษฐาได้แล้ว
ต่างคนต่างถอย นี่คือคำพูดต่างคนต่างถอย
หลายวันคุณชูวิทย์ออกมาหลายวันแต่คุณเศรษฐาหลบมีแต่ไอ้
ครับ ก่อนหน้านี้เงียบตลอดนะครับ
Facebook หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ขนาดไปพักนะ
ครับ
ยังไม่ลงจอดเผชิญหน้านักข่าวเลย
ครับ
อ้อมไปที่จอดรถเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับไปจอดด้านหลังเลย
เขาบอกว่าคือ คุณเศรษฐาครับคุณเข้ามาเป็นนักการเมืองแล้วคุณต้องเผชิญความจริง
ครับ
นะพอหลบปั๊บเนี่ยนะ นั่นหมายความว่าถูกตีความจากสังคมนักข่าวบอกว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาเนี่ยน่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
นะหลบไม่กล้าเผชิญความจริงผมแนะนำอีกอย่างนะของคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
พี่ก๊อฟ ที่รอสภามีมติว่าไม่ต้องมาแสดงวิสัยทัศน์ถ้าผมเป็นคุณเศรษฐานะ
ครับขอไปแสดงเลยนะฮะ
ผมจะบอกว่า ผมทำจดหมายถึงประธานสภาเลยผมพร้อมนะอยากให้สภาให้โอกาสไปแสดงวิสัยทัศน์
อืม ครับ
ส่วนสภาจะให้หรือไม่เป็นเรื่องของสภาแต่คุณเศรษฐาเองได้ชื่อว่าถ้าทำอย่างที่ผมว่านะ
ครับ ครับ
ทนงองอาจที่จะไปตอบได้ชี้แจงและใช้สิทธิ์ด้วย
อืม ครับ
นะในการที่จะแบบว่าใครอภิปรายได้ถือโอกาสชี้แจง
ครับ
เพราะไปเถอะสภาเนี่ยไม่มีคุณชูวิทย์
ครับ <chuckles> ใช่
ไม่ต้องกลัว
ฮะ
นะข้างนอกมีคุณชูวิทย์นะครับ
ครับพูดถึงถ้าเทียบกับตอนคุณพิธาเนี่ยตอนแรกก็พยายามจะถกเถียงกันว่าควรจะมีการแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่คุณพิธาบอกอยากแสดงวิสัยทัศน์
ครับ คุณ
นะฮะ
พิธาเนี่ยเขาพูดเก่ง
ครับ
แล้วก็เขาถือเป็นโอกาส
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาถึง จะแบบไม่ต้องแสดงหรืออะไรเงี้ยถ้าจะเป็นนายกแล้วเนี่ยนะ
ครับ
กล้าเผชิญหน้า
อืม
ต้องกล้าเผชิญหน้าแบบเนี้ยแบบเมื่อวันศุกร์อ่ะ
ครับ
คุณแต่แล้วก็ผมได้ข่าวว่าทีมยุทธศาสตร์เขาปรับทัพใหม่ว่าต่อไปนี้ชูวิทย์แถลงอะไรจะตอบโต้
ครับ อืม ครับ
แถลงเอง
ต้องหาคนออกมาตอบโต้
จริงๆตัวเองแหละ
คือไม่ใช่คือไม่ใช่เอาเอกสารมาตอบโต้นะ
ถูกต้อง
ครับ
เอามาตอบโต้เอามาอะไรเลยนะครับ ส่วนแสนสิรินะครับก็ยืนยันตลอดนะบริษัทบจ.แสนสิริซึ่งเขาพยายามบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับคุณเศรษฐาเพราะคุณเศรษฐาลาออกไปแล้วแต่บจ.เขาก็ต้องดำเนินกิจการต่อนะเป็นกิจการในตลาดหลักทรัพย์เขาก็บอกว่าเขาซื้อถูกต้อง
ครับ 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 ครับ
นะ
โปร่งใสตรวจสอบได้นะฮะ
ผู้บริหารไม่เกี่ยวข้องกับสัมพันธ์ใดๆกับบริษัท
ครับ ซึ่งเป็นผู้ขายที่ดินครับ
ซึ่งเป็นผู้ขายนะ
แล้วก็แสนสิริซื้อที่ดินทองหล่อในราคาที่เหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็เตรียมฟ้องคุณชูวิทย์ฐานหมิ่นประมาท
เขาฟ้องไปแล้วใช่ไหมแจ้งแล้วจะแจ้งอีกนะครับขณะคุณชูวิทย์นะจะเปิดโปงใหม่
นะครับเพิ่มอีกครับ ครับ ครับ
EP 3 วันที่
ครับ
21
ครับ บอกว่าจะแถลงข่าวปิดท้ายก่อนจะมีการโหวตเลือกนายคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับเปิดโปงกระบวนการยุติธรรมอำพรางซื้อขายที่ดินของคุณเศรษฐาและบริษัทที่บริหารอยู่
ว่าไงครับ ครับ เดิน
เห็นบอกว่าจะเปิดเพิ่มอีกนอมินีหนึ่ง
วันศุกร์ผมเดินสวนคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์บอกว่าวันจันทร์เนี่ยจะตอกฝาโลง
ครับ ครับ บอกว่าเป็นที่ดินสุขุมวิท12นะฮะครับ
นะ ก็ต้องดูว่ามีแง่มุมอะไรเพิ่มเติม
ครับ
นอกจากนอมินีนอกจากเลี่ยงภาษีนอกจากแบบเกี่ยวโยงกับคนในบริษัทและนอกจากเรื่องที่ฟอกเงินจะเป็นประเด็นไหนอีกนะครับขณะที่นักวิชาการก็
ครับ ครับ
ยังไม่ค่อยเชื่อว่าคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกใช่ไหม
ใช่ครับ
อาจารย์ยุทธพรอิสระชัยว่าไงครับ
ครับจากรัฐศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราชนะครับบอกว่ามีความเป็นไปได้หากเสนอชื่อคุณเศรษฐาไม่ผ่านครั้งนี้เพื่อไทยคงไม่กล้าเสี่ยงส่งชื่อคุณอุ๊งอิ๊งฮะนะครับในการโหวตครั้งต่อไปทำให้เพื่อไทยเนี่ยอยู่ในภาวะที่เป็นแกนนำรัฐบาลไม่ได้จริงๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
22 วันอังคารที่ 22 นะครับสิงหาคมอีก
ครับ
2 วัน
ครับ
รู้กันครับว่าคุณเศรษฐาทวีสินจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ได้หรือไม่พักกันสักครู่นะครับ
ครับ